สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวจากโบรกเกอร์ ATFX นะคะ ประจำวันที่ สี่ เดือนกรกฎาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็เมื่อวานนะคะ ก็มีประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของทางอเมริกานะคะ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตค่ะ ก็ตัวเลขนะคะออกมานะคะ อยู่ที่ สี่จุดหก หกศูนย์ นะคะ ก็ต่ำกว่าที่คาดการณ์แล้วก็ต่ำกว่าตัวเลขก่อนหน้าด้วยค่ะ ซึ่งตัวเลขภาคการดัชนีผู้จัดการฝ่ายซื้อภาคการผลิตนะคะ ถ้ามันต่ำกว่า ห้าสิบ เนี่ย มันบ่งชี้ถึงสภาวะหดตัวของภาคการผลิตสหรัฐนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีต่อเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ สำหรับวันนี้ข่าวของทางฝั่งอเมริกานะคะ ก็จะไม่มีนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดของธนาคารอเมริกานะคะ เพราะว่ามันเป็นวันวันประกาศอิสรภาพนะคะ ก็คือเป็นเหมือนวันชาติของเขานั่นเองนะคะ แล้วก็ข่าวสำคัญตามตารางของวันนี้นะคะ ก็เวลา สิบเอ็ดโมงนะคะ สิบเอ็ดโมงสามสิบ นะคะ ก็จะมีการประกาศนะคะ การตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางออสเตรเลียนะคะ ซึ่งตัวเว็บไซต์ Forex Factory นะคะ เขาคาดการไว้ว่าจะคงที่นะคะ อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าตัว Investing นะคะ Investing คาดการว่าธนาคารกลางของออสเตรเลียเนี่ย เขาจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จาก สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สู่ระดับ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถ้า สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ มีการประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็น่าจะทำให้ตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะคะ มีการแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นนะคะ ในช่วงการประกาศนะคะ สำหรับใครเทรดดอลลาร์ออสเตรเลียนะคะ ต้องระวังข่าวกันด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ เช่นราคาทองคำนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากหลังจากการประกาศตัวเองตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะคะ ราคาทองคำนะคะ ก็ปรับขึ้นเล็กน้อยเนาะ ถ้าเรามาดูกราฟนะคะ ก็ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ก็ราคาทองคำนะคะ ก็ตอนประกาศ พี เอ็ม ไอ นะคะ ก็ดีดขึ้น เลยนะคะ แต่ว่าตอนปิดตลาดเนี่ยก็บวกจากเดิมเพียงแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่า ตอนที่เขา ประกาศ พี เอ็ม ไอ เนี่ยตัวเลขมันหดตัวลงเนาะ เขาก็คาดว่าเศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวนะคะ แต่ว่าที่ปรับตัวปิดตลาดนะคะ บวกเล็กน้อยเนี่ยก็เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันชาติของอเมริกานะคะ ก็เลยมีการชะชะลอตัวในการเข้าซื้อนะคะ แล้วก็สำหรับราคา Brent นะคะ กับ ดับเบิลยู ที ไอ นะคะ ตัวน้ำมันนะคะ ก็มีการติดลบเล็กน้อยนะคะ ก็กังวลเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ กังวลถึงความเป็นไปได้นะคะ ที่ธนาคารกลางสหรัฐนะคะ หรือว่าเฟดเนี่ยจะเดินหน้าปรับขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะคะ ก็เป็นปัจจัย มันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นปัจจัยกดดันราคานะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีปัจจัยที่บวกต่อราคาน้ำมันนะคะ ที่เราจะเห็นว่ามันเป็นเทรนขึ้นมาเล็กๆตรงนี้นะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ เนื่องจากตัวประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ประกาศขยายเวลาการปรับลดการผลิตน้ำมันนะคะ โดยสมัครใจนะคะ ก็หนึ่งล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ จนถึงขยายเวลานะคะ จนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะแล้วก็รัสเซียเนี่ยก็ประกาศว่าจะลดการส่งออกน้ำมันจำนวน ห้าแสน บาร์เรลต่อวันในเดือนสิงหาคมด้วยนะคะ ก็คือมันทำให้ตัว อุปสงค์ เอ่อเอออุปทานนะคะขอโทษค่ะ อุปทานน้ำมันเนี่ยตลาดมันตึงตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เลยทำให้ราคาน้ำมันปรับขึ้นเนาะแต่ว่าพอประกาศตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของอเมริกาออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนเศรษฐกิจน่าจะชะลอตัวนะคะ ตัวน้ำมันก็เลยปรับลงเล็กน้อยนะคะสำหรับข่าวโดยรวมนะคะจะมีวันนี้นะคะ ส่วนข่าวตามตารางก็ที่สำคัญก็จะมีโฟกัสแค่ตัวออสเตรเลียดอลลาร์นะคะสำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ติดตามได้วันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ